อ๋อนี่ไตคุมไม้นี่ครับผม นี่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 โอ้เบิง ว้า เพีย ปุ่น มีแต่ขาใหญ่ๆงามเลย อืมบาดเดะ คักบ่งามๆครับผมนี่อีกสามดอกเลยครับเด้อกำลังงาม ดอก โอ้ยงามคักพี่น้อง ขาล้วน โอ้เห็ดผึ้งเหลือง เพียเพียเป็นหมูเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้ นี่ครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้กับพาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่านะครับเนาะ เมื่อวานบ่ได้มานะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผมฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วก็ตก ยาวเลยนะครับก็เลยพักนะครับบ่ได้มาเอามาลองรอเบิ้งมื้อนี้นะครับว่าสิหมานบ่มากันหลายคนอยู่นะครับผมเดี๋ยวที่ย่างขึ้นไปโคกนี้นะครับน้องเพลงเข้าป่าไปก่อนแล้วครับผม น้องเพลงอยู่นั่นนะครับเนาะ เห็ดนาแลครับผมนี่ พูดอะสองสามสี่ห้าอุ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้องเฮ้ย นี่นี่ ใต้ค้อนไม้ไป นี่อู้ดอกเป็นไงครับเห็นนาเลย นี่ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเป็นแถวเลยนะครับ นี่ ดอกกำลังงาม หืมอยู่ทางล่างนี่ก็มีครับผม นี่นี่นี่ นี่ดอกงามเลย พูดอะ อีกดอกครับผมเนี่ย อือหือ แต่ดอกใหญ่ๆ ฮะหมูแหลกแหกมันพี่น้องครับผมหาหกดอกนะครับ มีอีกบ่ เดี๋ยวเคลียร์เบิ้งดอกตูมมัน เห็ดมันอีกดอกครับ เริ่มเผาได้อยู่ครับ พอเห็ดแดงดอกนึงครับผม โอ้โห แมงกินเบิดเหลือแต่ดอก อีกดอกครับผม กำลังงามนะนี่ ป๊าดเห็ดผึ้งดอกใหญ่พี่น้องครับผม พูดอะ เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งแดงก็มีโอ้ เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งเขาหวานด้วยครับเนี่ย แต่ว่ามันบานแล้ว คือท่านได้บาน นะ อืมดีอยู่ครับผม นี่เห็ดผึ้ง โอ้นี่เห็ดผึ้งเหลืองครับผมเนี่ย อันนี้ก็หวานนะครับ โอ้เพีย โอ้นี่ดอกตูมพี่น้องครับผม นี่ครับ นี่เห็ดผึ้งเขา อื หาดอกพอแกงนะครับผม พูดอะ พูดอีกพี่น้องครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดอกพวกใหญ่เลย อืมเสียดายมาท่านดอกตุ่มๆนะครับเนาะ ฝนลิ้นลงมาครับผม เมื่อวานนี่ก็ตกเบิดเศร้านะครับฝนบลูมือนี่สิตกแห้งบ่นะครับเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ อืมนี่อีกครับเห็ดผึ้งเขา สามดอกอู้ดอกตูมก็มีพี่น้องเอ้ย นี่นี่งามอยู่ ปูดโอ้ นี่ครับผมโอ้โหดอก ดอกพวกไงขาวไง พูดนะ แข็งปุ๊กครับดอกนี่นี่ดอกตูมมัน นี่ งามงาม ดอกตูมอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี่ใต้คอน ดูดอก งามครับผม โอ้เห็ดผึ้งเหลือง เปียเปียเป็นมูเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้ นี่ครับ น่ะ พี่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 อีกพี่น้องครับผม พูดอะไร อันนี้ หวานเบิดนะครับผมหวานแกงแซ่บ อืมแมงกิน นี่ ได้อยู่ครับ หมูเลย อืม โอ้ เอาละฝนตกแล้วครับบ้านนี้ นี่อีกครับ อืม หวานครับชนิดนี้ ปลาเปียกเป็นหมูเลยพี่น้องเอ้ย เกิดมานี่อีกครับนี่พูดอะ พูดโอ้โหเท่าเบิด ดอกนั้นเท่า ดอกนี้ได้ปะ โอ้โหเปื่อยมากครับบ่ได้ แข็งอยู่ ครับผมเนี่ย ดอกนี้ไปแล้ว งามงาม อืมอีกครับดอกนึง ฝนตกแล้วครับผม อีว่าดอกนี่โอ้โหขึ้นลา อืม เดี๋ยวผมเอาดอกเดียวนะครับเด้อได้ดอก นี่ดอกน้อยมันดีอยู่ โอ้โหเท่าเบิดใส่ใส่ โอ้โหดอกตูมดอกตูมพูดอะ งามเลย อืมบาดเดีย คักบ่งามๆครับผมนี่ พูดอะ ดอกหนึงครับผมเนี่ยเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน อืมสวยมากอีกสามดอกด้วยครับเด้อกำลังงาม ดอก โอ้โหดอกหน่อยเต็มเลยข้างหลัง งามๆครับ อีกหัวเหลืองๆอยู่พุ่นครับพุ่นพุ่น นี่ นี่ โอ้โหเห็ดผึ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมมือนี่ เริ่มมาแล้วครับ เห็ดผึ่งเขาพี่น้องเอ้ยเป็นแถวเลย เด้อ นี่เหลืองๆอยู่นี่แม่นเบิดครับเดี๋ยวเอาดอกงามๆนี่ก่อน นี่ ดอกงามๆ โอ้โหยางเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ยเหยียบไปแล้วดอกนึง เหลืออยู่ดอกนึงนะครับ ดอกนึงครับ มีสองดอก พันธุ์นี้มันสีดอกใหญ่นะครับเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งข้าวเจ้านะครับดอกเหลืองๆนี่นี่นี่ นี่ครับ อุ้ยดอก แข็งดี นี่นะครับเป็นหมู อ๋อดอกใหญ่ครับผม ดูดอก ดอกนี้ได้ปะ ขึ้นลาไปได้อยู่นะครับผม ดอกนั้น
อืมดอกตูม
มาเกิดมาพี่ครับผมเนี่ย เป็นหมูนะครับอันนี้แต่ว่าก็เกิดเป็นหมูแบบกระจายไปเรื่อยๆไอ้เราบอกว่าทั้งปุ่นหลายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ดอกตูมก็มีเพราะฉะนั้น <laughs> มื้อนี้ก็ มากันหลายคนนะครับผม สามสี่คน ไปเบิ่งก่อน อู้น้องแพงกันได้หลาย ใจใจใจ อู้เห็ดผึ้งเขาใหญ่ พูดอะ
ตั้งใจหันโทรของเรา
พึ่ง นี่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 พึ่งพึ่งเขาใหญ่ ป๊าดดอกงามเลย อันนี้อันนี้ก็อีกพันหนึ่งครับผมเห็ดผึ้งเขาใหญ่ พูดอะดอกงามเลยนะครับ ป๊าดนี่ไตคุมไม้นี่ครับผม นี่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 โอ้เบิ่ง ว้าเพีย ปุ่น มีแต่ขาใหญ่ๆ อู้งามคักพี่น้องเลย พูดอะ ขาอ้วน อืมโอ้ดอกน้อยติดมานำครับนี่ มีสองดอกนี่ก็งาม อืม งามๆครับผม อืมอันนี้เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม เพียเพีย พันหนึ่งครับ ป๊อด ดอก อีกดอก โอ้โหอันนี้เห็ดผึ้งเหลืองครับ อยู่ใส่อีกบ้าเนี่ย
เอาเมื่อกี้
ซอยกันหานะครับผมหาซอยกัน
เมื่อกี้ย่างนี่
เดี๋ยวละ โอ้เห็ดผึ้งเขาใหญ่ขึ้นกันอันนี้ดอกงามครับ นี่ โอ้โหขึ้นลาบ่เนี่ย ขึ้นลาซ้ำอือน่าเสียดายพี่น้องดอกใหญ่เลย ขึ้นลาบ่อืม โอ้ นี่เห็ดผึ้งอันนี้ก็มีครับผม เห็ดผึ้งขาขนหรือว่าเห็ดผึ้งหอมนะครับผมเนี่ยขามันเป็นขน มันคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งขาแข็งนะครับขาแข็งๆคือจังไหมเลยนะครับเนี่ยบีบบ่แตกครับ หวานหอม มันมาเกิดเป็นมูนะครับเดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน แล้วก็ดอกมันก็สีคือใบไม้ครับสีน้ำตาล เบิดแล้วมั้งมีสองดอก เห็ดอาแหลกนี่ดอกนึงครับผมเอาก่อน นี่งามๆ งูมันโอ้โหเป็นงูเลย ปาดพี่ มีอีกครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมพูดอ่ะ อืมเป็นหมูเลย เห็ดอันนี้กัน หนึ่งแกงแซ่บนะครับผมมาแหละ บางดอกก็เขียวๆนะครับออกเขียวๆฝนตกห้ำครับเปื่อยบ่เอา เปื่อย ได้ดอกหนึ่งครับผม ครับ ได้อยู่ครับดอกนี้ เขา เกิดเป็นมูดีขึ้นกันครับเห็ดอันนี้ นี่เห็ดผึ่งเขาใหญ่ครับผม สองดอก ดีวะโอ้ดีนะครับผม แข็งปก ดอกนี้ก็งาม เห็ดผึ่งขาแข็งอีกดอกนึงครับผม นี่
ไปหาไอ้คิงไปหาไอ้
เบิ้งเห็ดกอแดงมาเนี่ยพูดอ่ะ ที่ได้เห็ดผึ่ง นี่ครับ กอแดงก็มีครับ เกิดอยู่น้ำเห็ดกอ ผมที่ปาดตีนออกลายๆนะครับขี้ดินห่อนนี่ปาดหนีเลยนะครับ จะบ่เปื้อนในกระตาเขา ดอกนี้ก็เอานะครับ มีหอดเห็ดผึ่งดำครับผมเนี่ย เห็ดผึ่งดำอันนี้ก็หวานนะครับผม แซ่บ นี่อีกดอกหนึ่งครับผมเห็ดผึ่งเขา เขาเอื้อนเห็ดผึ่งข้าวเหนียวนะครับบาง ต้นคลิปนั้นผมเอื้อนผิด <laughs> นี่ครับเห็ดผึ่งข้าวเหนียวทั้งเทียกับสับสนลืม ลืมซื้อนะครับ ป๊าดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ผึ่งเขาผึ่งข้าวเหนียว พูดอีกนะครับ โอ้โหแข็งดีอยู่นะครับ ดอกนี้งาม นี่ครับผมเนี่ย สองดอก นี่นี่ ดอกนึงไตใบไม้ครับ โอ้โหดอก ดอกจูมมา กอแดงครับผมไปเนี่ยนี่ จะดอกงามครับผม ปุ่นปุ่น โอ้หลายดอกอยู่ นี่เห็ดกอแดงอันนี้หวานนะครับผม แดงเลือดแดงอันนี้นะ นี่ดอกตูมมันอยู่นี่ครับ งามอยู่ นี่ดอกบานหมกไงดอกนี่ โอ้ดอก จูมเดียวแต่ โอ้ยหัวหัก นี่นะครับเนี่ย โอ้โหงามๆเลยมอง กูดักเห็ดก็ แห้งถึกฝนแห้งแดงสดครับผม บานแล้วดอกนี้ ดอกหนึ่งครับ อยากเห็ดนาเลยอ่ะโอ้ดอกงาม ดอก ดอกเดียวขอหรอ นี่ครับ
เหลืองนี่
เห็ดพึ่งเขานะครับผม ดอกหนึ่งงามๆเลย นี่ดอกหนึ่งงามอยู่ครับผม เห็ดพึ่งเหลือง ห่วยบ่แม่นขึ้นล้าติเนี่ย อืม นี่ดอกหนึ่งตุ่มๆนะครับผม ดอกเป็นไงเลย อืม ปวด อย่างงามครับผม อันนี้เห็ดพึ่งเหลืองนี่ครับผม นี่ ดอกตูมมันครับ อันนี้เห็ดพึ่งขาแข็งขาคนนะครับ หวานนะครับอันนี้ก็ได้ ตอนนี้หมอกลงนะครับเนี่ยหลังจากที่ฝนตกลิ้นมา น้องแพงอยู่พูนนะครับ อย่างใดมีบ่ทั้งหัน เห็ดพึ่ง โอ้เห็ดพึ่งอันนี้ก็แซ่บอ่าลงมาแล้วครับผมโน้นนี่กับโน้นนิดหน่อยนะครับเนาะเห็ดโน้นเดียวนะครับนี่หาซอยกันนะครับสี่คนบ่แม่นสองคนนะครับผมนี่เห็ดพึ่งนะครับเนาะเห็ดพึ่งเขาครับพระเอกของเฮามื้อนี้นะครับเนี่ยแกงแซ่บแกงหวานนะครับเห็ดพึ่งเขาเอิ้นเห็ดพึ่งข้าวเหนียว
เจ้า
แม่นเนาะ
เจ้า
อันนี้เป็นเห็ดพึ่งเขาใหญ่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้แกงหวาน
เห็ดพึ่งเขาใหญ่อู้เสียดายมาทันตอนมันดอกงามๆแบบนี้ครับเนี่ยเห็ดพึ่งเขาใหญ่ นะครับน้องแพงแต่อู้พี่แต่ดอกงามๆอันนี้สวดตาจุ่มกุ้มเลยเนาะครับเนาะ
<laughs>
อู้หมานคักพี่น้องครับผมนี่
ค่ะ
เห็ดพึ่งครับมื้อนี้เห็ดดินก็มีน้อยเดียวนะครับมันเปื่อยนะครับเนาะมันฝนมันตกห้ำเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้า
เอาละครับผมมื้อนี้กับหมานสองตานะครับมื้อนี้เป็นเห็ดพึ่งหวานนะครับเนาะเป็นเห็ดพึ่งเขาใหญ่เห็ดพึ่งเขากำเออเห็ดพึ่งข้าวเหนียวนะครับผมเห็ดพึ่งดำก็มีเห็ดพึ่งขาคนขาแข็งนี่ก็มีครับผมอ่ะมีแต่เห็ดพึ่งหวานๆเนาะสำหรับมื้อนี้น้องแพงก็ได้แต่ดอกงามๆนะครับผม
เจ้า โอ้ยลวกมันละ
นี่ อุ้ยหมานคักพี่น้องครับผมเห็ดพึ่งดำค่ะนี่ดอกเห็ดตุปุอยู่นะครับผม อ่ะถือว่ามันๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพิกัดเขาก็ยังอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะนี่ครับมาเก็บเห็ดพึ่งเขาครับสำหรับมื้อนี้นะครับเมื่อวานบ่ได้มานะครับเนาะ อ่ะก็คือที่พอสำนี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกการติดการตามครับผมคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
เจ้า
หมานๆครับ